วันนี้ค่อยจะมาแอลสาวในแอป VIBIE เนาะ
เป่าล้าวโลดหมายถึงเรา you love love you นะเอ้ย
ชวนไปกินบุฟเฟ่มาเล่นเกมที่ห้องพี่ไหม
หนูเก็บกระเป๋าไว้พร้อมแล้วตอนเนี้ยเราไม่ต้องชนะก็ได้นะพี่แต่พี่ชนะใจหนูไปแล้วอะไม่ต้องชนะหรอกเกมอะ แพ้ๆไปเถอะ
โอ้ย ไม่ควรทำยังไงดีวะ สวัสดีซุมเจ้าค่อยเองแป้งสามป๋องซาวสกาวพาวพรางฟรีซุมเจ้าวันนี้ค่อยก็มากับแอป VIBIE นะใช่บีเดอะสตาร์เปล่าครับไม่ใช่เนาะ ใช่ครับวันนี้ค่อยก็มากับแอป VIBIE เพื่อนซีเวลาเหงาและสายเปย์อย่างเราๆเนาะซุมเจ้า ใช่เต้นแข่งกับสาว VJ นั่นน่ะ ไม่ใช่นะแอป live stream ของคนรุ่นใหม่ดูได้ 24 ชั่วโมงนะซุมเจ้าเนาะพบกับ VJ สาย entertain มากมายวิดีโอคอลกับ VJ ก็ได้ถ้าเบื่อพิมพ์แชทนะซุมเจ้าเนาะแถมถ้าเจอ VJ ที่ชอบก็เปย์ไปเลยซุมเจ้าจุกๆไปเลยแล้วนะเพราะเราจะลาออกจากสตรีมเมอร์แล้วล่ะไปเป็น VJ เผื่อซุมเจ้าจะมาเปย์บ้างเนาะ ซุมเจ้าโหลดฟรีวันนี้ได้ที่ปิง นี่เลยนี่คือค่อยรู้เลยเป็น QR code นี่หรือจะเป็นลิงก์ที่ค่อยทิ้งไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะซุมเจ้าเนาะยังไงก็ไปโหลดกันมาแล้วก็เล่นกันเยอะๆนะจ๊ะสายเปย์อย่างซุมเท่าอย่างเจ้าเนาะอย่าลืมดาวน์โหลดกันมาเยอะๆเด้อไหนสาวในแอปจะโดนใจค่อยปั่นใดเด้อมันจะขนาดไหนแล้วนะไหนขอดูหน่อย ไป วันนี้ค่อยจะมาแอลสาวในแอป VIBIE เนาะเขาจะใช้สกิล tomboy ของค่อยแล้วนะวันนี้ค่อยเตรียมพร้อมเปย์มาแล้วนะ 35,000 coin ครับผมเศรษฐีนะครับเศรษฐีคนใหม่ครับผมวันนี้จะได้สาวคนไหนมาเล่น ROV กับค่อยไหมมาเบิ่งกันเนาะเข้าแอป VIBIE กันนะสมเจ้าเด้อนี่เข้าแอปก่อนเนาะอุ้ยแต่รูปนี้ไม่ได้หรอกค่อยว่ารูปนี้จะมาเป็นผู้สาวแบบนี้ไม่ได้เราต้องเป็นผู้บ่าวนิดนึงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงหารูปสมัยก่อนก่อนนะหนา รูปนี้มันไทยบ้านไปไหมวะหรือไงเนี่ยจีดากอนค่อยไป หาผู้สาวเนาะอุ้ยสาวนี่คือหมวยน่ารักเถอะวะเนี่ยคนนี้แล้วนะแต่ค่อยว่าเอา เชียก่อนดิคาเมฟบอกโอเค คาเมฟมีเงินมีทองมีเธอด้วยได้ไหมนี่ต้องเจอค่อยอย่างนี้คุณดีกว่าไหม โอ้ว้า
เจ๊แบมเข้ามาต้องทำไงอ่ะกระดกพี่แป้งสวัสดีค่ะ
วสาวแว่น เอ้า
เจ้าแก้มสวัสดีค่ะ
เอ้ารู้ได้ไง
นันยิวสวัสดีค่ะ
ไอ้ยะเดี๋ยวเด้อปลาฉลามชอบ งับคุณ ส่วนผมชอบคุณงับไอ้ยะ
ปลาฉลามชอบงับคุณส่วนผมชอบคุณงับ
ได้ไง
เข้ามาก็หยอดหวานเลยเหรอคะงั้นเราต้องเล่นแบบนี้บ้างนะถ้าคิดจะงับต้องงับไม่แรงแล้วนะ
ไอ้ ยะงับเลย ไอ้ยะ โอ้ว้าวแบบนี้ค่อยทนไม่ไหวครับผมนี่ขึ้นเลยเดี๋ยวก่อนเด้อ
งะ ตรงนี้
อย่ากับผูเอว
หวานกว่าไอติมก็รอยยิ้มของไงงะแต่หวานกว่ารอยยิ้มของคนก็คือปากเขานะ
ไอ้คือน่ารักอ่ะค่อยมา stream แล้วเด้อสักคำหนึ่งดีกว่าไหม เราต้องโชว์ความเปย์ไปหนึ่ง ขอร้องเพลง สักพันคอยไปดิครับผม โอ้ยค่อยเคลิ้มไว้จะมามองกล้องมองหน้าน้องดีกว่า
ก็เลยอยากชวนเธอมารักกัน
เสียงเพราะ
หากมีเธอดูแลหัวใจก็คงจะดีนะ
โอ้ยน่ารักจังเลยนะน้ำตาจะไหล เพราะมากเพราะอะไรถึงไม่มาเป็นของเราอานาสุดขนาดนี้ค่อยว่าอีก 2,000 ไป มันไม่มีมากกว่านี้บอกหรือไง
เป่าล้าวโลดหมายถึงเรา you love love you นะเอ้ย ไปหยุดเจอไปแล้วเด้อ
โอ้บนหน้ามาบังเลยบัง บังโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ โอ้โห เอ้ย แล้วจะรู้ไหมเดี๋ยวว่าค่อยทำอะไรแบบนี้นี่โอ้ย ไม่ควรทำยังไงดีวะเฮ้ยแต่ว่าในรูปอะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอเข้าไปข้างในน้องน่ารักมากเลยนะซุมเจ้า นี่ฉัน stream เกมมาเพื่อที่จะมาเปย์สาวใน VIBIE แบบนี้บอกหรือไงแม่ค่อยต้องภูมิใจในตัวค่อยซุมเจ้าและซุมเจ้าต้องภูมิใจในตัวค่อย จะไปหาสาวคนนี้น่ารักเว้ยน้องเนยนีน่าค่อยว่าน่าจะใช่จัดไปก่อนดีกว่าไหม
ค่ะพี่บู สวัสดี user ทุกคนเลยนะคะพี่เจชื่อเนยนีน่านะคะทุกคน
ขออนุญาตติดตามและติดใจต่อเลยนะ
พี่แป้งเล่นมุก นานี้ได้สิคะพี่แป้งเลยยังไม่มีคนของใจเลยติดตามและติดใจได้นะคะ
ไม่มีคนของใจงั้นขอเป็นคนของคุณนะซินเจียยุ่ยซินนี่
พี่แป้งขอบคุณค่ะ หวานพี่แป้งขอบคุณค่ะ
เห็นไหม คนเรามันมีเหรียญมาทำได้ทุกอย่างครับเปลี่ยนจากขอบคุณเป็นชอบคุณได้ไหมครับ
ชอบหนูได้เลยค่ะพี่แป้ง
เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวกินเผื่อคำหนึ่งคำว่ารักนะ
เข้าไปอยู่ในใจเนยก่อนนะ
จัดไปอีกดอกไป
ได้เลยค่ะพี่แป้ง
ว่าไปแค่ดอกหนึ่ง
อุ้ยพี่แป้ง ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายนี่ค่อยว่าต้องพิเศษนิดนึงว่ะถ้าเขาไปเล่น ROV กับค่อยจะเปย์ 5,000 ดีไหมเขาจะเล่นเป็นไหมวะหรือไงต้องถามก่อนนะว่าเล่นเป็นไหมเล่น ROV เป็นไหมครับเดี๋ยวพี่แบกไหมถ้าไปด้วยพี่ให้ 5,000 นี่ ไป
ต่อแกจะแบบทำเหมือนแกไม่ได้เจอหน้าฉันหน้าในตอง
เฮ้ยเหมือนตาเหนิงเลยนะนะเฮ้ยคนนี้น่ารัก
สกายหวัดดี พี่แป้งหวัดดีนะเอาละมีคนเข้ามาในห้องนี่ละ
เฮ้ย เอาไงดี โอ้ว้าวโอ้โห
เปลี่ยนคำว่าแป้งเป็นคำว่าที่รักได้ไหม ไม่พี่เอามาส่งเป็นของขวัญพี่ต้องชวนหนูไปกินบุฟเฟ่ด้วย
ชวนไปกินบุฟเฟ่มาเล่นเกมที่ห้องพี่ไหม
ไม่เกมอะไร เกมอะไรถามพี่นะเกมอะไรถ้าเล่น ROV อย่างเดียวหนูไม่เล่นนะเล่นผีผ้าห่มอะไรอย่างงี้ได้ไหมหนูถนัดมากขอบคุณนะพี่แป้งขอบคุณนะ
ชวนเขามาเล่นเกมที่ห้องก่อนครับ
ขอบคุณนะพี่แป้งขอบคุณนะพี่แป้งแบบเล่น
นี่
ROV หนูไม่ค่อยถนัดเล่นอย่างอื่นหนูถนัดมาก หนูเก็บกระเป๋าไว้พร้อมแล้วตอนเนี้ย
อ่ะนะ สรุปไปเป้า
พี่แป้งเอาไงจะมารับไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่หนึ่งหนึ่งไหมล่ะถ้าสมมติว่าพี่แพ้พี่มาเป็นแฟนหนูแต่ถ้าหนูแพ้อะหนูเป็นแฟนพี่เอาไหมล่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งจริงป่ะพี่ไม่อยากทำร้ายน้องว่ะ
เข้าเกมละหนูจะเข้าเกมรอพี่แป้งแล้วนะสำหรับคนที่ชอบหนูยอมแพ้ได้ตลอดอยู่แล้วพี่
<laughs> เด็กมันเล่นว่ะเด็กมันเอาว่ะ สองไปเลยครับ ถ้าชนะพี่ให้ 5,000 เหรียญ ซุมเจ้าค่อยได้เลขห้องน้องแล้วนะถ้าวันนี้เรา
ฮัลโหล
แบกแรงเอา <laughs> ถ้าแบกแรงชนะเดี๋ยวเราให้ 5,000 นะ
ไม่แล้วคือแรงได้พี่แป้งเริ่มเลยพี่แป้งกดเลย
กดเลยนะมั่นใจนะเดี๋ยวพี่แบกเองบอกเลขห้อง
กดเลยครับ
RV เสร็จแล้วบอกเลขห้องน้องด้วยได้ไหมหรือไง
เริ่ม ไม่แรงห้องหนูหนูไปหาพี่เอง
เอาเหรอพี่อุดรนะอุดรก็แค่ปากซอยป่ะหรือไงใช่
บอกแม่พี่ค่าสินสอดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวหนูไปขอได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเอง
พี่แป้งเขาแย่งเลนหนูอ่ะ
ใครมันแย่งเลนน้องบีมวะไหนฟ้องพี่มา
หนูเล่น carry ไง
ไม่เป็นไรถ้าบีมไม่ได้เล่น carry มาแคร์พี่ก็ได้นะอ่ะนี่
นอกจากแป้งแคร์ก็มีแค่หนูนี่แหละที่แคร์พี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นนาคอสว่ะ
หุยพี่แป้งที่เล่นนาคอสเป็นด้วยหรอหนูเคยเล่นแล้วแบบ พอไปข้างหน้ามันก็ไปข้างหลัง
เล่นนาคอสเป็นจะให้เล่นบีมด้วยก็เป็นนะ
พี่ต้องคิดดีๆว่าพี่เล่นหนูหรือหนูจะเล่นพี่
เริ่ม
ไม่เป็นไร
เอ้ย
เราอ่อนให้เขาหน่อย
ว้ายปอมตีโอ้โหชิบหายช่วยหน่อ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 ยไม่มีใครเลยเหรอโอ้เรียบร้อย
โหพี่หนูเกิน
มันรอความตาย
ดูดิ เขาก็คิวไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาละ
Your tower has been destroyed.
ตายแน่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันอยู่นั้นปะ
<laughs> คลิปมันหมด นี่
Defeated an enemy.
ยังไงครับแล้วรวบสองเดี๋ยวรวบสอง นี่พลังรัก พลังรักของเราสอง เอ้ยระวังระวังแรดระวังแรด
และกับพี่ใครน่ากลัวกว่ากัน
เฮ้ยพี่ไม่น่ากลัวพี่เป็นคนอบอุ่น
หนูไม่ชอบคนเจ้าชู้นะ
พี่ไม่เจ้าชู้หรอกถ้ามีบีมอะ
เก่งมาก
สุดตัวครับ
อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยโดนฝัง
พี่แป้งเอาของมาอุ้ยมันมานะ มันมาขวา
ไม่มาหรอกไม่กล้าแย่งแฟนพี่หรอกไม่กล้าแย่งแฟนพี่หรอก
แฟนพี่คือคองเหรอ
ขอบใจนะ
<laughs> นี่เรามาเล่นเกมหรือเรามาจีบกัน
เกมพี่ไม่สนหรอกพี่อยากได้น้อง
<laughs> เราไม่ต้องชนะก็ได้นะพี่ แต่พี่ชนะใจหนูไปแล้วอะไม่ต้องชนะหรอกเกมอะ แพ้ไปเถอะแพ้ไปเถอะ
เออเออ
<laughs> เฮ้ยหนูขอคิวด้วย
ไม่ต้องคิวไง
เฮ้ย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 
โอ้โห เฮ้ยพี่มีแต่เกิด
โหดปะ จบ
เอ้ยชนะอย่างนี้
หรือเธอจบแล้ว
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกบ่นานหนึ่งคราบ
พี่แบงค์ขอบคุณนะ พี่แบงค์ขอบคุณนะ
สรุปได้กัน สรุปได้กัน สวัสดีค่ะ หวังแต่งครับผมวันนี้จาก 35,000 ค่อยเหลือ 3,500 ค่อยหมดไปกับใครหลายวะน้องคนแรกแต่บอกเลยว่าถูกใจน้องบีมสุดบอกเลยแต่จริงๆแล้วเขาก็ถูกใจทุกคนนะคือเขามีเสน่ห์คนละแบบเนาะแต่ละคนเนาะวีเจแต่ละคนแต่คือบีมมันต่อล้อต่อเถียงไงเขาชอบคนแบบนี้แล้วนะเปย์แบบค่อยก็บอกเลยว่าแห้งตอนนี้แห้งหลาย 35,000 เหลือ 3,500 คุณพระแต่ว่าก็มีความสุขเนาะแลกกับเงินเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขนะตุ้มเจ้า ค่อยไปแล้วเด้อบ๊ายบาย เจอกันที่ชาติต้องการ